เฮ้ยคันที่สองก็โดนอีก โอ้สองคันติดครับนน มาดูคันนี้ครับ โอ้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปหยกๆเลยนี่ โอ้โหโดนอีกแล้วนี่ มายัง ขึ้นมาอุ้ยอุ้ยช่อนใหญ่ครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดช และก็แม็กและก็พรานมิตรนะครับ ในพรานกำลังเฉาะหมายอยู่นะ วันนี้จะมาปักเบ็ดกันครับ มีเบ็ดมากี่คันในพราน
อยู่นี่สามสิบ
สามสิบแล้วก็อยู่ข้างนอกอีกเท่าไหร่ยี่สิบเนาะ
อืมอยู่ร้อยยี่สิบ
รวมห้าสิบนะ แล้วเป็นเบ็ดชุดใหม่ใช่ไหม
เป็ดชุดใหม่ทั้งนั้นเลย
ไอชุดนี้เขาเรียกเบ็ดกิ่งไผ่เนาะ เบ็ดกิ่งไผ่นี่มีสามสิบใช่ไหม
อืม
แล้วก็เบ็ดเหลาอีกยี่สิบเนาะ อ่ะห้าสิบคันจัดเต็มครับวันนี้ <laughs> วัยรุ่นด้วยกัน
จัดให้เต็ม
เหยื่อวันนี้เนี่ย เปลี่ยนบ้างนะครับจากที่เราปักไส้เดือนกันมาตลอดเนี่ย วันนี้เปลี่ยนเป็นเหยื่อลูกเขียดนะ ก็จะเน้นไปทางพวกปลาช่อนปลากระสงครับ แล้วเบ็ดชุดเดิมน่ะเราใช้ไม่ได้ เพราะว่าคันมันสั้น ปักเหยื่อเขียดต้องใช้คันยาวหน่อยครับ หมายมันเป็น อ่าล่องล้างน้ำแบบเนี้ย ยามเยอะครับคันสั้นมันจะปักไม่โผล่ วันนี้ก็จะเป็น ปักด้วยเขียดเนี่ย คลิปแรกจากหลายๆคลิปก่อนนู้นนะไม่เคยปักกันนานแล้วครับเหยื่อเขียดนี่ ส่วนใหญ่ จะใช้แต่ไส้เดือนครับตั้งแต่ปักริมถนนมาแล้ว <laughs> วันนี้นี่เปลี่ยนแนวจัดเหยื่อเป็นกันสักหน่อยครับ หมายแบบนี้สวยอยู่นะในพานเนาะ
อืม
ตอนมาปักกับไส้เดือนอะปลาดุกตัวใหญ่ๆมากใช่ไหม เดี๋ยวดูมาเจอเหยื่อเขียดครับเป็นยังไง นี่นะครับ ก็ปักให้เขียดมันอยู่ผิวๆน้ำอย่างเงี้ยฮะ มันจะกระโดด ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยมันก็จะล่อพวก ปลาที่ ล่าเหยื่อเป็นได้ครับโดยเฉพาะปลาช่อนเนาะ ปลากระสงก็กินนะเหยื่อเป็นอย่างนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมตัด การปักไว้ที่คันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ช่วยกันปักให้ครบเนาะโอ้ยังปักเบ็ดไม่ครบเลยครับ กัดตามตูดเลยนะพาน
อืมโดนโดน
ปลาอะไรอ่ะ โอ้ยสายใหญ่อยู่ โอ้ยดำเป็นท่อนไม้เลยอ่ะ
อะไรวะ
ปลาปะล่ะ ปลาปลาปลาอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
อีสงอีสง
โอ้ยกระสงโอ้ยว่าแล้วมันไม่ค่อยดิ้น โอ้ โดนก่อนมืดนะโอ้โห
โอ้
โอ้โหดูไซส์ยี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ แหมอย่างนี้เขาเรียกกัดตามตูดครับ อ่ะเดี๋ยวปลดเบ็ดออกแล้วก็ เกี่ยวไว้อีกครับ ก็ตอนนี้ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับนู่น เจอ แก๊งน้องๆเขามาตีปลานี่ อย่าเรียกว่าน้องเลยรุ่นนี้ <laughs> รุ่นหลานแล้วครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมาดูนะได้กันเปล่านี่ โอ้ นี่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 
ตัวอีกตัว
โอ้ โอ้นี่กระสูบเหรอ
ครับผม
ปลาช่อนปลากระสูบนะ
สามตัว
โอ้โห
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่
อ่าอ่าอ่าโชว์โชว์โชว์
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยโอ้โห เบ็ดเบ็ดตีใช่ไหมครับ
ครับ
บอกด้วยว่าหนูไม่ได้มาหนูไม่ได้มาเที่ยวเตะนะมาหากับข้าวเลยเนี่ยเนาะเอออ่า ไปครับกลับกันแล้ว <laughs> มาเจอน้องๆเด็กๆเข้ามาตีปลากันครับโอ้ ได้กันหลายๆตัวเลย ก็เดี๋ยวตัดจบเท่านี้เนาะแล้วก็มาเจอกันค่ำครับ ก็ได้เวลานะครับ <laughs> ไปกู้เบ็ดกันตอนค่ำนะนายพาน
อืม
เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงก่อน ช่วงเรามาปักตอนเย็นเนี่ยห้าสิบคันใช่ป่ะ
เออห้าสิบ
เหยื่อเขียดเนาะ
เขียดต้น
แล้ว แล้วก็ก่อนกลับเราได้ปลากระสงใหญ่ไว้ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราก็มาเจอแก๊งเด็กๆเข้ามาตกปลาตีปลากันได้กันหลายตัวเลยเนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปเริ่มกู้เบ็ดของเราครับ เริ่มมาที่คันนี้นะครับโดนนู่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 น โอ้โหลงกู้คันแรกก็โดนเลยนะครับ ปลาอะไรฮะ เอ้ โอ้สายใหญ่อยู่ ในพานปลาช่อนมั้งเนี่ย เอา อ่ะอ่ะใครเข้ามา แม็กนะ โอ้โหตัวแรกก็โดนเอ้ยไม่ใช่คันแรกก็โดนเลยครับ นี่ดู โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อน ไซส์ประมาณข้อมือนะ อ่ะมาครับ
ชัวร์นะเนี่ยอืม แต่สู้เขียด
ใส่กระสอบใช่ไหมวันนี้
ตอก
พอใช้เหยื่อเขียดโดนเลยนะนายพาน
อืมได้หนึ่งตัว
คันแรกก็ ลั่นแล้วนะ
อืมขั้นแรกก็ได้แล้ว
อ่ะไป ไปต่อครับ เฮ้ยคันที่สองก็โดนอีก โอ้สองคันติดครับนน
ใหญ่กว่าตัวแรก
น่าจะใหญ่กว่าตัวแรกครับ ปลาช่อนเหมือนกันนะ โอ้โห นี่อู้ใหญ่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  ขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> โอ้นี่ เอา นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ฝาตัวแรกอีกนะ ปลาช่อนฮะ เอา โอ้โหสองคันสองตัวครับค่ำนี้ เปลี่ยนเหยื่อเอาปลาออกนะครับ แล้วก็ปักไว้อีกเอา เรียบร้อยครับ ดูคันนี้ครับ โอ้โหห้อยต่องแต่งเลยนะนายพาน โตอยู่ครับ ตายหายเหรอ
ยังยัง
ตายปะ
กำลัง
แต่ก็ตัวแข็งแล้วเหรอ
อืมตัวแข็งไป
โอ้ยข้อมือเนาะ
อืม
ตัวที่สามของคืนนี้ครับ อ่ะใส่ครับ มาดูคันนี้ครับ โอ้ยเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปหยกๆเลยนี่ โอ้โหโดนอีกแล้วนี่
นี่ยุก
ฮะ เฮ้ยดุกจริงด้วยหรือปรากฏ
กดหรือเปล่า ใหญ่ด้วย
อุ้ยกินเขียดเหรอ
หนวดจำอุ้ย
โอ้ยดุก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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ โอ้โห ดูไซส์ เอาปลาดุกกินเขียดด้วยครับ เอ๊ะในพานเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปหยกๆนะนี่
อืมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้เองเกีย
เอา โดนปลาดุกใหญ่เฉยเลยครับ โอ้โหดูในพานกำไม่รอบอ่ะ
ตัวมันใหญ่มันล็อกคอยากนะ
<laughs> หลายคนอยากให้ ในพานเนี่ยจับปลาดุกเป็นไหมมีคนถามนะครับ <laughs>
ล็อกคอได้อยู่แต่มัน มันยากหน่อยอ่ะ
ปกติจะเห็นในพานจับอีกอย่างนะ
เออ
เอา ปกติ จะจับใส่ถุงก่อนแล้วค่อยปลดใช่ไหม
อืมจับใส่ถุงก่อนแล้วปลด
อันนี้เป็นสไตล์พานมิตรนะ ต่อไปคันนี้ครับ คันยังตั้งดีเลยนะแต่ปลาติดฮะ ปลาอะไรมาลุ้นกัน อุ้ยปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกกินเขียดอีกแล้วครับ เอาตัวใหญ่ด้วยนู่น โอ้โหหมายนี้ โอ้ย ไซส์ไม่ได้ห่างกันเลยครับ เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เข้ามาในหน่อยในหน่อย
<laughs> เข้าในก่อนขึ้นในก่อน โอ้โหดูแต่ละตัวปลาดุก นี่
คนป้า
โอ้ ดุกด้านครับแบบนี้ กระโหลกแหลมนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนี่ดู การจับปลาดุกที่ถูกต้องตามตำรานะก็ต้องอย่างนี้ครับ <laughs> เอาแม็กหงายให้ดูหน่อย ต้องเอานิ้วล็อกเงี่ยงไว้อย่างนี้ครับอ่า แล้วก็ปลดนะ เนี่ยถ้าใครไม่เคยก็ วิธีนี้ครับ แต่ว่าไอ้ที่พันมิตรจับตลอดอะ คือเขาจะใส่กระสอบใส่ถุงก่อนแล้วเขาค่อยปลดครับ ดูคันนี้ในพาน เบ็ดแฝนอยู่ยอดเอ้ยไม่ใช่เบ็ดดิ
เขียด
เหยื่อแฝนอยู่ยอดเนาะ
อืม
ปลาอยู่ไหมน่ะ
โอ้ไปแล้ว
โอ้ยหลุดเหรอ
หลุดไปแล้วโอ้ย
โอ้โห หลุดนะคันนี้ ต่อไปคันนี้โดนครับ นี่ น่าจะไม่โตนะตัวนี้ <laughs> ขึ้นครับขึ้น ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> นับไม่ถ้วนละไม่นับไม่ถูกละ เดี๋ยวไปสรุปทีหลังดีกว่าครับ เอาอีกหนึ่ง กลับมากันแล้วนะมาสรุปผลงานคืนนี้ครับ อ่ะนายพรานเทเลย แหมอย่างนี้ต้องสรุปกันแบบชัดๆเน้นๆนะนายพราน
อืม
ผลงาน masterpiece ครับดู โอ้โห นี่ นับหรือในพานเท่าไหร่
หก
ปลาช่อนสี่
เออไม่ใช่ หกและ
ปลาช่อนสี่อะ
อืม
ปลาดุกใหญ่สองเนาะ
เออ
แล้วก็เอาเอาเย็นมาโชว์หน่อย เมื่อเย็นที่ได้มาตัวหนึ่งเป็นปลา กระสงใหญ่นะนี่ครับ เป็นไงฮะ <laughs> โอ้ย โคตรเด็ดครับผมคลิปนี้ ก็เดี๋ยวคืนนี้แยกย้ายกันพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันตอนเช้าอีกรอบครับยังมีลุ้นกันอีก เช้าเต็มๆอีกหนึ่งรอบเนาะ อ่ะตัดก่อนครับคืนนี้ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะ แม็กเดินไปแล้วนะคันนี้โดนครับ นี่ ปลาช่อนนะ อืม ดูนะครับ นี่โอ้โห ตัวไม่โตครับ ตัวแรกของเช้านี้ ปึ๊บอ้าว หนึ่งตัวครับ ต่อไปมาดูคันนี้ครับ ดึงคันงงลงน้ำอีกแล้ว โดนไหม โอ้อยู่ไม่อยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูคันเนี่ย โอ้ยอยู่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  นี่นี่นี่ ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ ใหญ่หรือเล็กครับผม
โอ้
คันจมน้ำเลยในพานเหรอ <laughs> นะ
เฮ้ยเกิดพักว่ะ
<laughs> แม็กหรือเปล่า กลัวหลุดนะกระแทกให้แน่นเลยครับ ไหนไม่รู้ปลายังไม่เห็นอะ ปลายังอยู่ในพุ่มอยู่นะ
กิ่งไงกิ่งไง เออกิ่งนั้นแหละโอ้ยดึงอยู่ดึงอยู่ดึงแรงด้วย
<laughs> มายัง ขึ้นมาอุ้ยอุ้ยช่อนใหญ่ครับ ไปหาบกก่อนเลย
หาบอกไม่เจอเลย
โอ้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ของเช้านี้ครับ โอ้ กำไม่รอบครับผม ใหญ่มาก โดนของใหญ่กันแต่เช้าเลยครับอ่า โอ้โหดู สองแล้วนะ <laughs> ไปกันต่อครับ ตอนแรกว่าจะตัดกลับบ้านแล้วนะ มาเจอพี่โรดเขามากู้ปลาไหลเหมือนกันครับ นี่ดู กี่กระบอกพี่
สิบหกกระบอกครับ
วันนี้ไม่น่าหลุดสามโลเนาะ โอ้โห เยอะมากๆครับ แม่นี่นี่นี่ อย่างนี้เขาเรียกเซียนปลาไหลนะ <laughs> โอ้เราดูแต่ละตัวเออ แต่ใหญ่ๆอ่ะอ่าไหนนะดูนี่ ดูครับ โอ้โห ก็ เรากลับมาที่สตูดิโอแล้วนะครับ ในพานของเราได้เท่าไหร่ เช้านี่สองตัวเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปสรุปรวมที่บ้านครับ แต่ว่า มาชั่งปลาไหลพี่โรดเขาซะหน่อยนี่ โอ้โหสี่โลฝ่าครับ เนี่ย สี่โลสองไปนู่นแล้วพี่โรดเนาะ กล่องก็ประมาณสักขีดสองขีดเนี่ย รวมๆแล้วก็สี่โลได้ แต่ดูตัวครับ โอ้โหแม่เจ้าดูไซส์ มีแต่รุ่นเกือบเกือบข้อมือทั้งนั้นเลยฮะ <laughs> ดู โอ้ย แต่ว่าบางตัวมันก็ ไอเนี่ยเริ่มจะใกล้ตายแล้วว่าเพราะว่ากระบอกน้ำท่วมใช่ไหมพี่ เมื่อคืนฝนลงเยอะครับ แต่ก็ยังสดๆปิ๊งๆเลยนี่ โอ้ย เห็นแบบนี้เลยต้องมาถ่ายเขาหน่อยครับ <laughs> สี่โลนี่สมมุติว่าถ้าโลสองร้อยพี่โรดวันนี้ก็ แปดร้อยบาทแล้วนะไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะวันหนึ่ง <laughs> อ่านี่นี่โฆษณาร้านขายก๋วยเตี๋ยวให้เขาหน่อยนี่ พี่โรดก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวด้วยนะครับเนี่ย <laughs> อยู่ตรงอ่าเขาเรียกอะไรแยกวัดชำรากนะพี่นะ
วัดชำลากครับ
อ่าอ่าอ่ามี ก๋วยจั๊บมี อ่า กระเพาะปลามีก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> นู่นนู่นแม่ครัวทอดอยู่นู่น มาดูปลากันนะครับ ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับนี่ดู อันนี้จะเป็นของเมื่อเช้านะ นี่ครับได้สองตัวฮะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นของเมื่อคืนล้วนๆเลย นี่ ได้ปลาดุกใหญ่ๆสองตัวนะครับ แต่ว่าเอามาขังด้วยกันมันเลยฟิตกันครับหนูเป็นแผลหน่อยๆ ก็เดี๋ยวทำกินเช้านี้เลยนะ ปลาช่อนเนี่ยเมื่อคืนได้ไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ กระสงอีกตัวเป็นห้าแล้วก็ปลาดุกใหญ่สองตัวเป็นเจ็ดนะครับ แล้วอันนี้ของเมื่อเช้าได้สองตัว ก็ ทั้งหมดของคลิปนี้นี่ได้เก้าตัวนะครับ นี่ โอ้ย แบบนี้เขาเรียกว่าหมานแบบสุดๆครับ พอเปลี่ยนเป็นใช้เหยื่อเขียดเนี่ยทีเดียวเนี่ยได้เรื่องเลยนะ ปลาช่อนเช้าเนี่ยที่ว่าตัวใหญ่ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นโลอยู่แหละ นี่ ก็เดี๋ยวผมต้องเอาปลาดุกเนาะไปทำกับข้าวก่อนเพราะว่ามันเป็นแผลครับ จะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะไปครับ มาครับคุณยายยิ้มรอแล้วนะ <laughs> ฝนตกทั้งวันนอกบ้านแล้วนะยาย
จ้ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับยาย
แกงกะทิปลาดุกกับหน่อไม้เปรี้ยวจ้ะ
แกงกะทิปลาดุกหน่อไม้ดอง
จ้ะ
ก็เป็นเมนูง่ายๆเมนูประจำของเราเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวปลาดุกนะครับ ปลาดุกเนี่ยตัวมันใหญ่เนาะ
จ้ะ
แกงตัวเดียวก็พอกินแล้วนะยาย
จ้ะ
นี่ครับเนื้อเน้นๆเลย เริ่มนะยาย
จ้ะ
<laughs> ก่อเตาตั้งกระทะใส่
กะทิจ้ะ
ใส่กะทินะใส่เป็นหัวกะทิก่อนใช่ไหม
จ้ะ
เคี่ยวกะทิจนแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงนะยาย
จ้ะ อืม
นี่ <laughs> กระเด็นหน่อยนะยาย
โอ้ยเป็นไงวะเนี่ย เออเป็นไง
เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะยาย
จ้ะ
กับพริกแกงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ใส่เนื้อปลาครับโอ้ยน่ากิน เราจะผัดเนื้อปลาเนี่ยให้มันสะดุ้งสะดุ้งก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวจะเติมกะทิเพิ่มเนาะ
จ้ะ
ใส่น้ำหน่อยๆใช่ไหมยาย
จ้ะ
พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะตั้งทิ้งไว้รอให้ น้ำเดือดให้ปลาสุกครับแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงรสกัน จากนั้นปรุงรสนะยายใส่อะไรก่อนครับ
จ้ะ น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะ น้ำปลาและตามด้วย
ชูรสจ้ะ
ราชาชูรสนะครับ อันนี้คือ
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชานะครับ แล้วก็น้ำตาลใช่ไหมยาย
จ้าน้ำตาลหน่อยๆจ้ะ
อ่ะให้ออกหวานตัดหวานนิดๆเนาะ
จ้ะ
ดูครับดู แกงแดงๆนะ โอ้ยหอมฟุ้งละยาย สุดท้ายใส่อะไรยาย
ใบมะกรูดจ้ะ
ใบมะกรูดฉีกนะ
จ้ะ
แบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมยาย
จ้ะ
แกงแดงกะทิ ปลาดุกหน่อไม้ดองนะยาย
จ้ะ
โอ้ยน่ากินครับ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ แกงน้ำเยอะหน่อยนะยาย
จ้ะ
เอาไว้ภาษาบ้านเราเขาเรียกเอาไว้ขยำข้าวเนาะ
พอจ้ะ
<laughs> อืมครับ มาครับ กับข้าวอะไรเขาเรียกอะไรมื้อเช้านะยายนะ
จ้ะ
อ่ะแกงกะทิเอาลองชิมฝีมือตัวเองนี่ ยายจะกินข้าวสายหน่อยนะ ก็ถ้าตรงตอนยายยังไม่ได้กินข้าวก็จับยายมานั่งกินซะด้วยเลยนะ <laughs> อ้าว ยายไม่เห็นตักเนื้อปลาเลยอ่ะ
อืมอืม
เอาเลย นี่ ชิ้นโตๆเลยยายดู ปลาดุกยักษ์
อืม
ดูเนื้อปลานะ หมายนี้อย่างที่บอกครับ ปลาดุกใหญ่เนี่ยมันไม่เหนียว มันเด็ดตรงนี้ฮะ อืม เลาะให้ดูต่อหน้าเลยครับนี่ดู ตัวไม่เล็กครับปลาดุกเนี่ย ปกติถ้าเป็นหมายอื่นๆที่เราไปหาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเหนียวนะ แต่หมายนี้นี่ โคตรพิเศษนะครับ อืมแล้วมันเป็นปลาดุกธรรมชาติอะยาย อร่อยเนาะ
จ้ะ
หน่อไม้เปรี้ยวเนี่ยยายก็ดองไว้เองนะครับ พอดีเรามีหน่อไม้อยู่ท้ายสวน ปีหนึ่งก็จะตัดมาดองครั้งหนึ่งนะยายนะ
จ้ะ
หน้าฝนน่ะ กับข้าววันนี้เนี่ยก็จะหมดแค่พริกแกงนะยาย แค่นั้นเอง แล้วก็กะทิครับ ที่เหลือปลาก็หามาเอง หน่อไม้ก็ของเองนะก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับ ให้คุณยายกินข้าวเช้าเนาะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ
ลาไปก่อนจ้ะ
บ๊ายบาย